โอเคมาเล่นกันต่อ หลังจากที่เรานั่งดูกันเป็นเวลานาน9นะครับ อ้าว ตกของกูอีกแล้ว
ไม่ดีใจเลย ของพี่แบงค์ของเขาเป็นบท
ก็ดิ
ของเขาอยู่นั่น
8นะ
ตาฉันแล้ว 9
ครับ ตัวของเราเอง
ใครตก เขาตก
ไม่ได้มีการทางขวาคือไอหมาหน่อยโฟกนะครับเอ้ยตกของผมโอ้ตบมือตบมือตบมือ เด้ไอฮ่าฮ่าได้ตั้ง10กว่าล้านอ่ะฮ่าฮ่า15 ล้านอ่ะมึงตูดแล้ว
10
อ้าว10อ้าวโอ้ไปแล้ว ไปแล้วหนึ่งเอาไปแล้วหนึ่ง เงินเหลือ0 บาทตอนนี้
ตาฉันแล้ว
เอาแล้วเราวิ่งครับ
งั้นเราฉุดค่ะ
ครับเขาได้คาสิโนครับ เอาคาสิโนครับซื้อเลย มีเงินตั้ง 15M ไม่ต้องรอแล้วครับผม
พี่แบงค์เหลือ 13M
ใช่
10
10ครับเสียงหมา
อันนี้ต้อง 32M
9หรือ6ก็จะได้ตี Attack 12 12โคตรแรง เป็น27บวก63เป็น90ตีโคตรแรงเหลือเลือดตั้ง100กว่า น้ำมีคุ้มค่า3 เอาแล้ว
โอ้ โห
เอาแล้วครับตอนนี้ ถ้าเราปิดชีพไอ้บอสได้นะครับเราก็จะชนะทันที
8
แค่เพิ่มคนนะคะ
งานปาร์ตี้สยองขวัญ
เริ่มปาร์ตี้สยองขวัญครับ ระหว่างที่เรานั่งรอดูเดียวดายนะครับผม
สูงจังเล
แล้วก็จะ
ยนะคะว่าโปรโช
รอ มาเล่นอัตโนมัติ
มาเปิดเพลง
โอ้เสีย 5M
100
9ครับ9 9 9
6
9 90โอ้ยชนะ ปันใส่ เย้ เย้ ตบมือตบเย้ชนะแล้วเว้ย
ใครชนะ
สวัสดีค่ะ